โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว HK ตัว Tokyo Marui นะครับ งานญี่ปุ่นนะครับ Tokyo Marui HK G3 นะครับเป็นตัว short หรือตัวสั้นนะครับ จริงๆมันมีท้ายอีกอันหนึงนะครับ เดี๋ยวผมแปะรูปไว้นะครับเดี๋ยวขึ้นแปะรูปไว้ให้ดูเพราะว่าลืมหยิบมานะครับ มันจะเป็นท้ายเต็มกับท้ายปรับได้แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ นี่ยืดหดได้นะครับ แบบนี้ HK G3 นะครับ Tokyo Marui นะครับแต่ตัวนี้เป็น body โลหะนะครับ ไม่ใช่พลาสติก ด้านบนก็เป็นโลหะนะครับ หนักๆเลยตัวนี้นะครับ วิธีการปรับ hop นะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือดึงคันรั้งนะครับ แล้วแขวน ก็จะมีช่องปรับ hop มาให้นะเห็นไหม hop เขาอยู่ด้านในนะครับ hop เขาอยู่ด้านในนะครับนะแล้วเราก็พอเราปรับ hop เสร็จปุ๊บเราก็ดึงลง แค่นี้เองนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นแบบติดปืนมาเลยนะครับ ก็คือง่ายๆตัวเนี้ยบอกว่าเปิดราคาที่ 4,000 บาท ตัวนี้ทำอะไรไปบ้างดีกว่า อันนี้เหมาะกับสายสนามอีกแล้วนะครับ ไม่เหมาะเท่าสายสนามที่เน้นสนามแบบ CQB เพราะสนาม CQB เขาไม่ให้ auto เนื่องจากมันความแรง 350 ท่านคิดดูว่าสภาพถ้า auto ในระยะนั้นน่ะสถานนะครับ ไกลๆ 350 ยังเจ็บเลยนะครับ ถ้าใกล้ๆแล้ว auto อ่ะโอ้โหสะดุ้งนะครับนะตัวนี้ 4,000 บาทพร้อมเล่นนะครับ ค่าส่ง 150 บาท ตัวนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด BR นะครับ ยิงได้แต่ semi safe เป็นยิงได้แต่ semi ทั้งคู่เลยนะครับ ตัวนี้ใส่เฟืองมาแล้วนะครับ เฟืองแล้วก็ติด delayer แล้วนะครับผม แล้วก็เรียง shim ใหม่ ลูกสูบฟันเหล็กนะครับผม แล้วก็กระบอกสูบก็เซตลมใหม่นะครับ เพื่อสำหรับสายสนามโดยเฉพาะนะครับผม ใครได้ตัวนี้ไปก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่มันตัวเนี้ยเอาง่ายคือมันวิ่งลูดได้อะครับ แต่ด้วยความที่ผมว่าไกมันไม่ได้ลึกด้วยอันเนี้ยผมปรับมันเป็นที่ semi นะครับ ไกมันนิ่มนะครับ สังเกตไกนะแหมผมใส่เสื้อดำแล้ววันนี้ฝนนะครึ้มๆมานะครับเนี่ยเห็นไหมไกเขามันนิ่มนะครับ เนี่ยไกเขาใหญ่ด้วยถ้าคนมือเล็กเนี่ยสบายเลย เคยคลิปต่างประเทศไหมกดเงี้ย semi สองนิ้วนะครับ โอเค มาดูวิธีการใส่แบตกันดีกว่านะครับ นะปึ๊บแล้วก็ไอ้ตัวนี้เอาใส่แบตคือมันจะใส่ยากนิดนึงนะครับ มันจะเป็นแบบท้ายปิดแบบนี้ จริงๆหมุดต้องมี2อันแต่นี้ได้มาอันเดียวนะครับ ก็บิดออกมาได้เลยนะครับ แต่แบตที่ผมใช้ทดสอบเนี่ยจะเป็นแบตก้อนใหญ่กว่าที่เจ้าตัวนี้จะใส่ได้นะครับ เดี๋ยวผมหาเจ้าตัวแบตสั้นมาให้มาสำหรับชุดพร้อมเล่นตัวนี้นะครับแล้วก็ถอดสลักออกมานะครับ ก็ยกท้ายมันออกได้เลย แบบนี้เห็นไหมสายแบตปุ๊กปิ๊กมาก <laughs> นะครับ แล้วเราก็ ด้วยความที่ช่องใส่แบตเขามันต้องสำหรับแบตก้อนเล็กไม่ใช่แบตก้อนใหญ่เดี๋ยวผมหา เจ้าตัวแบตก้อนเล็กมาให้นะครับสำหรับท่านใดที่จะซื้อตัวนี้นะเดี๋ยวผมหาให้ ไม่ต้องห่วงว่าจะได้แบตก้อนใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าแบตก้อนใหญ่ปุ๊บนะเห็นไหมและท้ายตัวยาวอ่ะมันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันซึ่งถ้าเราใส่แบบเนี้ย เดี๋ยวผมทดลองใส่ให้ดูเลย นะว่ามันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับขออภัยเรื่องแสงนะเดี๋ยวผมลองไปปรับแสงอาจจะให้ ในตอนตัดต่อให้มันสว่างนิดนึงนะครับ เห็นไหมมันก็จะติดนะครับมันจะไม่สามารถใส่ได้นะเดี๋ยวผมหาแบตก้อนสั้น ที่ใส่กับท้ายตัวนี้ได้มานะครับเดี๋ยวหามาให้ไม่ต้องห่วงว่าท่านจะได้แบบนี้นะอันนี้ผมถอดให้ดูที่การใส่ก่อนนะครับ ทดสอบนะครับอันนี้ปรับที่ semi แล้ว เมื่อกี้มีลูกค้าอยู่ปรับที่ auto ก็เป็น semi ไกลลั่นเร็วนะครับด้วยความที่มันเป็นบอร์ด โอ้โหเร็วมากนะครับปรับที่ semi นะครับไอ้ safe นะครับ safe ใช้ได้เห็นไหม แล้วตัวนี้ คุ้มอีก แม็ก2อัน แม็ก2อันเห็นไหม คุ้มนะเป็นแม็กลานนะครับแม็กลาน นะเวลาใส่ลูกนะครับเดี๋ยวผมเอา แม็กนี้ จริงใช้ได้2อันแหละแต่ผมอยากเห็นนะให้มันแบบ ชัดๆหน่อยนะครับ วิธีการใส่ลูกนะครับเราเปิดตัวนี้ขึ้นมา ปึ๊บ อารมณ์แบบแม็ก M4 เลยคือกรอกเข้าไป ทีนี้จุได้ประมาณ200-300 เท่า M4 นะเพราะว่าห้องแม็กเขาใหญ่มาก นะครับแล้วก็ปั่นลานแลบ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 เรียบร้อย นะครับถ้าได้ลงสนามนี่คุ้มนะตัวนี้ผมบอกก่อน เน้นสนาม CQB นะครับเพราะว่าเขายิงได้แต่ semi ถ้าเป็นสนามป่ากว้างๆเฮ้ยตัวนี้ยิงได้เหมือนกันนะ ผมลอง test อยู่สี่เลนข้ามถนนก็ได้นะ semi อ่ะถือว่าค่อนข้างยิงไกลนะครับยิงไกลมากแต่ถามว่าเกาะกลุ่มไหมก็พอสมควรแต่ก็ ไม่ได้น่าเกลียดมากขนาดนั้นนะครับ โอเค มา วิธีการใส่แม็กนะครับให้เกี่ยวหน้าแบบนี้นะครับ เกี่ยวหน้าแล้วกดหลังปุ๊บ แล้วก็ปั่นลายสักทีหนึ่งเพราะว่า เผื่อเวลาเราใส่บางทีมันชอบดีดกลับลานอ่ะ ไปที่ semi ยิงเช็คก่อนมีลูกไหม โอเคลูกเข้าแล้วนะครับ พอลูกเข้าแล้วเราก็วัดความแรง อ้าวลืมเปิดเครื่องตายเถอะ ผมก็ว่ามันไม่เปิด แม่ ผมนี่จริงๆก็เลยเชียร์346นะครับ338นะครับ337นะครับ334นะครับ ความแรงถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับสายสนามโดยเฉพาะ นะครับสำหรับสายสนามเลยถ้าใดไปลงสนามเนี่ยคือจบเลยนะครับตัวเนี้ยถือว่าค่อนข้างคุ้ม นะครับขออภัยเรื่องเสียงนะพอดีฝนตกตอนถ่ายพอดี นะครับผม แล้วก็ไม่สามารถเทคความแม่นยำได้แล้วนะ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาขออนุญาตเทสยิงสักหน่อยนะครับ ถือว่ายิงค่อนข้างดีนะครับยิงค่อนข้างดีนะครับ ก็โอเคพอเราเล่นเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาแบตออกก่อน เอาแม็กออกก่อนขอโทษวิธีการเอาแม็กออกนะครับมันจะมี2จุดที่เราสามารถปลดแม็กออกได้นะครับจุดแรกคือกดตรงนี้จุดที่2คือกดตรงนี้นะครับพอกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วบิดดันออกไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เทออกมา ถ้าเทแล้วไม่มีลูกออกยิงเคลียร์1นัดครับ กันลูกค้างนะครับแล้วก็เล่นเสร็จแล้วเราก็ถอดแบต ทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับ พออันนี้เล่นเสร็จแล้วนะครับ พอเล่นเสร็จเราก็ใส่ท้ายไปเหมือนเดิม ถ้าเราประกอบกลับนะนี่ผมสาธิตให้ดูนะครับว่าใส่ท้ายยังไงนะครับถ้าเป็นท้ายแบบนี้นะ ด้วยความที่มันเป็นมีเขี้ยวมันอยู่นะครับวางล็อกให้ตรงเขี้ยวก็พอเดี๋ยวมันก็จะดันเข้าไปเองโดยอัตโนมือนะครับ มันต้องอัตโนมือแล้วครับเพราะใช้มือดันนะครับดันกลับเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็เอาสลักนะครับใส่ฝั่งนี้นะครับ ใส่ฝั่งที่เป็น ตัวนี้ นะแล้วใส่ให้ดู นะครับ จะใส่หน้าหลังก็ได้นะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บหมุนให้มันตรงล็อก พอมันเข้าล็อกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ ขันเข้าไป อย่าลืมนะครับท่านใดได้ตัวนี้ไปจะได้แบตอีกตัวหนึ่งที่สามารถปิดท้ายได้นะแต่ผมหาให้เลย แบตมันหาไม่ยากหรอกครับ ผมหาให้นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวแมกกาซีนเนี่ย ผมไม่ค่อยได้แนะนำเท่าไหร่หลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับเราควรเคลียร์ลูกออกจากลานนะครับลานที่อยู่ด้านในเห็นไหม แล้วก็กดตัวสปริงล็อกตรงเนี้ยเหมือน M4 เลย เนี่ยมันจะมีสปริงล็อกอยู่แล้วก็เกี่ยวมันออกมานะครับแล้วมือรองนะครับมือรองแบบนี้ ปึ๊บ เพื่อให้ลานมันคลายตัวนะครับ เราจะได้ save ตัวสปริงลาน นะครับผม แล้วก็เสร็จแล้วเราก็กรอกมันกลับเข้าไป นะครับ เพราะว่าลูกมันใหม่มันแค่อยู่ในลานเราก็สามารถเอากลับมาใช้ได้เหมือนเดิม เนาะ โอเคไหมครับ ประมาณนี้นะครับฝนตก ถ้าได้สนใจนะครับสั่งซื้อที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ